สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ คนบ้านๆผู้เก่านี่แหละ <laughs> มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินหมูกระทะเด้อมื้อนี้สาวสกลเฮ็ดเองเฮ็ดกินอยู่ในเฮือนพอดีมื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้องก็เลยแบบเออบรรยากาศมันดีลมมันเย็นนะฝนก็บ่ตกแล้วก็บ่ค่อยร้อนเท่าใดก็เลยเออเอาหมูกระทะตู้เย็นก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะก็เลยเออเฮ็ดกินดีกว่าเนาะกะแต่ว่าบ่มีของทะเลเด้อปกติหมูกระทะบางที่เวลาเราไปกินตามเอ่อตามร้านแม่นบ่ที่เขากินบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยเขาก็จะมีกุ้งมีหมึกมีหยังแต่สาวสกลน่ะเรากินหลายแล้วในพวกตำใส่ปลาแดกอะนะ <laughs> เนาะมื้อนี้เราก็เลยกินของที่มันเป็นหมูเป็นไข่แล้วก็พวกเครื่องในพวกนี้ดีกว่าเนาะสะใบายนางที่มื้อน่ะสาวสกลตำมันยังเหลืออยู่ก็เลยเออเอามาเฮ็ดกินเนาะหมูสามชั้นนี่สามมันเป็นเส้นได้สาวสกลก็เอามาหั่นเองพี่น้องเห็นแล้วล่ะในคลิปที่โชว์ให้หั่นแล้วสาวสกลเอามาใส่น้ำมันงาเออใส่น้ำมันงาเด้อพี่น้องมันสิหอมเลยแล้วมันก็สิแบบหอมอะมันบ่เหม็นคาวเลยอะแซ่บหมูเฮาก็หอมแล้วก็โรยด้วยงาขาวอืมที่สาวสกลเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละโอ้ยสูตรนี่ค่ะได้มาจากในเมืองได้ร้านที่เป็นหมูกระทะอยู่ในตัวเมืองสกลนั่นแหละเออสาวสกลไปกินน่ะตอนเมื่อปีใหม่อ่ะแล้วเห็นเขาโรยน้ำมันงากับโรยงาขาวก็เลยจำเขามาเฮ็ด <laughs> ปกติน่ะสาวสกลจะแบบหมักหมูเนาะ ใส่พวกซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาล ใส่อะหยังที่เราแบบเหมือนเราหมักหมูปกติอะ แต่บัดนี้อะหมูมันจะเป็นสีดำๆ แล้วมันจะไหม้ไว อ่า เวลาโดนความร้อนมันสิเป็นแบบเศษไหม้ๆหั้นนะ บัดนี้ล่ะ พอไปกินร้านนั้นล่ะ เออ หมูเขาคือบ่ไหม้วะ แล้วมันก็บ่ติดกระทะ เออ แล้วเวลาย่างก็หอมแบบเนี้ย โอ้ สาวสกลก็เลย ฮู้แล้ว ก็เลยไปซื้อน้ำมันงามาติดไว้ในเรือนเลย เออ แล้วก็เอาไว้มาหมักกินกับหมูสามชั้น โอ้ย สามชั้นเน้นๆเลยพี่น้อง อืม แบบ มันแบบแทรกตามอันนี้แบบ โอ้ย อร่อย อร่อย หั่นชิ้นใหญ่ๆเต็มคำเลย เราก็ได้เนาะ อืม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำสาวสกลเด้อ อ่า นี่สบายนาง นี่หมึกกรอบ สาวสกลไปเจออยู่ในตลาด เป็นตาแซ่บก็เลย เออ นี่ดูดิ เป็นเส้นเลย เลยเอามากิน แล้วก็แมงกะพรุนกรุบๆ เหมือนเดิมของ ของแซ่บ <laughs> ที่สาวสกลมากิน <laughs> อันแน่ ใส่แต่เครื่องเนาะ บ่ใส่ผักก็บ่ได้แล้วเนาะ นี่กะหล่ำมันจะหวาน เวลามันสุกอะมันจะหวานๆ นิ่มๆ เวลาที่เฮือนสาวสกลนะ ห้าโมงมันบอก ห้าโมง ห้าโมงครึ่งที่สาวสกลบอกอะ มันจะลมเย็น อืม กินหมูกระทะนี่แซ่บขนาด แต่ว่าแค่บางมื้อสาวสกลเมื่อยนะ วันหยุดก็อยากพักผ่อนเนาะ ถ้าเฮ็ดหมูกระทะนะ เราต้องมาเตรียม มาเตรียมหั่นหมู มาเตรียมล้างผัก มาเตรียมเครื่องเคียงอย่างอื่นแบบเนี้ย มันจะหลายอย่าง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน นอกจากแบบอยากอีหลีแบบนี้นะ เหิงแล้วบ่ได้กินแบบเนี้ย สาวสกลก็จะเฮ็ดกิน แต่อย่างมื้อนี้อะ เวียกบ่ค่อยหลาย เออ เสื้อผ้าลูกก็ซักไว้แล้วแบบเนี้ย ซักไว้ตั้งแต่เมื่อวานล่ะ ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ซักผ้า เฮือนซานก็กวาดเรียบร้อยล่ะ ก็เลยเออ ว่างแน่ ก็เลยเอ๊ะ เฮ็ดหมูกระทะกินดีกว่า กินกับพี่น้องเนี่ยล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย กินหมูกระทะเนี่ยเราต้องกินกันหลายๆคนเนาะ <laughs> เวลาสาวสกลเมื่อเมื่อบ้านน่ะก็คือกันนัดหมู่ไปกินแบบนี้นะกินในร้านนะนะเออมันก็แซ่บเนาะเวลาเราเว้าเราคุยกันกินไปนำปิ้งไปนำเนาะ แต่นี่ก็อย่างว่าแหละเห็นบ่อยู่กรุงเทพอะอยู่ผู้เดียวอืม พี่น้องมาเว้ามาคุยนำสาวสกลแหน่เด้อ เนาะ อ่ะ ได้ละเด้อพี่น้อง สุกละ อืมมากินนำสาวสกลเด้อ โอ้ย อืมกล้องก็อยากอยู่ไกลจักหน่อยเด้อ <laughs> มันฮ้อนนะมันเผาเตา อืม อืม มันบอกมันจะบ่ไหม้ มันจะสุกพอเกรียมๆ อืม สามชั้นหวานขนาดพี่น้อง อืม แมงกะพรุน กรอบๆเลยอะ หมึกกรอบเนาะ มีหมึกกรอบพี่น้อง อุ้ย ขอโทษขอโทษกระเด็น อืม อืม อันเดียวกันกับที่เขาใส่ในเย็นตาโฟเลยอ่ะ อืม น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มสาวสกลเอาน้ำจิ้มสุกี้นั่นแหละ แล้วก็ ตำกระเทียมใส่ ซอยหมักพริกใส่แล้วก็ ใส่มะนาวใส่น้ำน้ำตาลจักน้อยอืม มันก็ได้อยู่นะ ครับ อืมชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม หวาย หอม เนี่ยย่างไปเนี่ยก็หอมแบบน้ำมันงาขึ้นมาเลยอะ ดีนะพี่น้องน้ำมันงาน่ะคน คนเกาหลีคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะเหยาะใส่แบบ ในสลัดในแบบ กิมจิอะไรอย่างเขาเลยนะ เขาบอกว่ามันแบบเพื่อสุขภาพนะ เฮ็ดกับข้าวอย่างก็อยากเขาสิแบบใส่น้ำมันงาตลอด แค่ไม่ได้เอาไปทอดแค่นั้นแหละ ถ้าทอดเขาก็ใช้น้ำมัน อาจจะน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชเหมือนเฮานี่แหละมั้งแต่ว่า ถ้าแบบเหมือน เป็นยำเป็นทอดเป็นยำนี้เขาสิเหยาะใส่อืม อืม ชิ้นเมื่อกี้ของเรา อืม ขอสัมผัสเธอแบบเต็มๆคำหน่อยนะ อืม อร่อย หวานอะ สามชั้นเนาะ ไขมันแทรกมันจะหวานหวาน อืม โอ้ คือแตกใส่เดียวเนาะบัดนี้เนาะ มีเห็ดเข็มทองพี่น้อง สาวสกลใส่เห็ดเข็มทองนำ เอาละเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวสกลจะย่างต่อแล้วก็กินนำเด็กน้อย เดี๋ยวจะฮ้องลูกๆมากินนำ มื้อนี้สาวสกลกะ แวะมาเว้ามาคุยกับพี่น้อง เอาแนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องแล้ว จั่งใดกะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจสาวสกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวสกลสิได้สรรหาคลิปหน้าเอาแนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องกันอีกเนาะ แล้วก็จั่งใดกะให้สุผู้สุคนไม่เจ็บไม่จนคือเก่า นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย